สวัสดีครับ ผม The GOT TH ครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผม โอเคขอปรับไมค์แป๊บ อ่ะน่าจะได้ยินชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเซิร์ฟเวอร์หิวตีนเซียครับ น้องๆ <laughs> อันนี้ก็คือเกิดมาก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ คุณเกมบังนะครับผม พี่เอาเซนได้10ผมไหมเยโดมีอาสาวะ โอเค แล้วตรงนี้ก็คือมี new player นะครับ โอ้โห เราสามารถรับของฟรีได้ที่นี้ เอ้ยโอ้โห น่ารักจัง <laughs> นี่คือ shop อะไรวะ เดี๋ยวนะ ซื้อได้เหรอ โอ้โอใครจะให้อะไรผมวะ เดี๋ยวผม ไวเกิน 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 โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้ดูแล้วเนาะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็น shop นะครับ เอาไว้ซื้อแม็กซื้ออะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ตังค์ผมมีอันนี้ เอ้ย ซื้อแอปเปิลได้นี่หว่า อ๋อ แอปเปิลเป็นยานะครับทุกคน อะไรนี่ อะไรนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟเวอร์กันเลย เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้กันนะครับ ไอ้ข้ามสายลงไป ว่ามันจะมีอะไรนะครับ 1 เว้น 1แล้วก็อะไรวะเนี่ย no 300-500อะไรวะเนี่ย AirPods เหรอ โอ้อย่างเท่อะ safe zone นะครับ แล้วก็โซน PVP นะครับ ลงได้ทุกเซตหน้าเนี้ย แล้วนี้ก็อย่าพึ่งนะครับ อันนี้ไม่บอกกำลังยังไม่มานะ แล้วตรงนี้ก็คือ อะไรวะซีซาโม โอเค ลงได้ทุกเซตนะครับ ตรงนี้ซีซาโม แล้วก็มีฟาร์มนะครับ ไม่ได้มีแล้วเนาะไอ้ตรงนั้นมีอะไรไหมเดี๋ยวมันลงไปได้ไหมวะ เราลงไปดิทุกคน มันก็ไม่มีเลยนะตรงเนี้ย มันมีที่ทิ้งขยะนะครับ แล้วก็เดินตรงไป มันก็จะเป็นพวกวาร์ปต่างๆนะครับ เราลองถามดิ มีเซตยิงกันไหม เราต้องถามอย่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย มีบ่น้อง <laughs> ถ้ามีนี่แจ่มแมว สวยงาม มีฟาร์มไหมละ โอเค น่าจะเป็นเซฟฟาร์มนะ มายิงกัน เยอะเลยโอ้โหเยอะเลยเหรอ หวานเจี๊ยบ เฮ้ย เสร็จแล้วเนี่ย ผมว่าไอ้อันนี้แรงกว่าเอานี้ อันนี้อะไรอะ เซตนารุโตะดีกว่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมันจะเสียเวลาแล้วเดี๋ยวผมขอตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ map safe zone แล้วนะทุกคนพร้อมยัง พร้อมจะ fight กันหรือยัง เดี๋ยวปรับมาแป๊บนึงเดี๋ยวตาย เดี๋ยวครับของผมก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก่อนเลยพี่จะดูโอเค อุ้ยอุ้ย โอ้โหเกือบดุ้งเหมือนกันนะ เฮ้ย โป๊เปล่าวะ ทุกคนเห็นเขา warp ได้ไหมครับทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ย ฮันแน่ ทำไมเมื่อกี้เขาไม่ตายวะ งงกันนะ เอ้าไม่ได้ทำ safe zone ไว้ โอ้โหแตก ทำไมผมยิงเขาไม่ตายวะ งงไปหมดแล้ว ยิงโดนอย่างเยอะไม่ตายอ่ะครับน้องๆ ใน map ที่ผมไป ตอนนี้เซิร์ฟค่อนข้าง warp แล้วนะครับ สวยงาม ผมต้องเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้ว ปืนไหนแรงกว่าวะเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงน้อง โอ้โห warp อะ โอ้โหอย่าง warp อะโอ้โห มีเปอร์เซ็นต์เลือดบอกก็ดีสิอย่างงี้ เอ้า มัน warp ครับผมเล่นไม่ได้นะเซิร์ฟเวอร์เนี้ย แม่ง warp มากนะครับยิงไม่ได้เลย เดี๋ยวก็ที่เห็นมาโปรโมทเหรอโอ้โห เซิร์ฟยัง warp อะครับทุกคน เออเหอ warp จัดอะครับน้องๆ เวลายิงนะโคตร warp เลยอะ ผมสู้ไม่ได้หรอกมัน warp ไง เฮ้ยปืนเขาโหดกว่าผมนะผมรู้ละ ให้ปืนจากผมมาคุณเหลี่ยมจังนี้ แอะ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  โอเคใส่เซ็ต ปืนเห็นแรงสุดว่ามาน้อง รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของผมผมจะไม่เล่นแล้วอ้าวระยา ไม่ให้ยาด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่มียาปั๊มเอาดิ โอเค ตายจนได้ไม่มียาไง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์หิวตีนซีนะครับผมเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ ไม่ได้จะมาโชว์เทพนะผมเพราะผมไม่เทพนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ จบท้ายด้วยการถ่ายภาพแบบสวยๆนะครับ เกือบตาย <laughs> โอเค ชึบ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะ เลื่อนเลื่อนเลื่อน